สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at WOW Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ คุณผู้ชมคะเราก็มีพระวจนะของพระเจ้ามาเพื่อหนุนจิตชูใจคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมนั้นมีพระพรสามารถนำพระวจนะที่เราหนุนใจนี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะคะ และในปีนี้เราขอบคุณพระเจ้าเราจะหนุนใจผู้ที่อยู่ใน Blessing House at WOW Action สู่ Blessing Hills ส่วนพี่น้องหลายคนอาจจะคงสงสัยว่าเอ๊ะ Blessing House สู่ Blessing Hill คืออะไร งานของเราตรงนี้พันธกิจแห่งการประกาศนำวิญญาณทุกรูปแบบ โดยที่เราไม่ได้ไปแย่งลูกแกะใคร แต่การที่เรานำวิญญาณนี้คือนำวิญญาณใหม่ๆ ถวายแด่พระเจ้าสำหรับพี่น้องหลายคนที่หลงหายหรือคริสเตียนที่เจ็บปวดฝ่ายวิญญาณหลายคนที่เข้ามาหาเราคนเหล่านั้นไม่ไปคริสตจักรใด ๆ เลย คนเหล่านั้นต้องนอนรักษาแผลใจตัวเอง อธิษฐานปล้ำสู้กับพระเจ้า แล้วแสวงหาหน้าพระเจ้าจนกระทั่งพระเจ้าบำบัดรักษาท่านเหล่านั้นแล้ว และณเวลานี้เมื่อท่านทั้งหลายได้รับการบำบัดรักษาก็ได้ติดต่อเรา และจึงมาเป็นสมาชิกของ Blessing House at WOW Action แล้วก็จะทำภารกิจใหญ่คือทำสวนอธิษฐาน สวนอธิษฐานนั่นคือ Blessing Hills คุณผู้ชมคะภารกิจต่างๆ เหล่านี้มาจากพระเจ้าที่ทรงกระทำในชีวิตของรุ่งฟ้า และทีมงานของรุ่งฟ้าเดี๋ยวนี้มีประมาณ 10 กว่าคนแล้วค่ะ เราขอบคุณพระเจ้า พี่น้องหลายคนที่บาดเจ็บสาหัสทำภารกิจของพระเจ้าในคริสตจักรทำพันธกิจของพระเจ้าต่างประเทศ และมีโอกาสถวายทรัพย์ให้กับพี่น้อง โดยเฉพาะคริสตจักรไทยในอดีต แต่เมื่อถวายแล้วไม่มีการดูแล ผู้รับใช้เหล่านั้นหรือทีมงานที่อยู่ในประเทศไทยในสมัยนั้น ก็ทิ้งไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคือมีเงินถวายไหม พอมีโครงการก็เขียนโครงการเสนอเข้าไปในพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ แล้วเขาเหล่านั้นก็รวมเงินกัน บางทีเอาเงินส่วนตัว แล้วทำให้คริสตจักรไทยในยุคนั้นได้รับการเลี้ยงดูฟูมฟัก และเปิดคริสตจักรหลาย ๆ ที่ แต่ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างๆ ประเทศอื่น ๆ ก็เจ็บปวด ก็ไม่มีการพลิกฟื้น ครอบครัวแตกแยก มีปัญหาการเงินก็ร่อยหรอไป คนเหล่านี้ต้องวิ่งหาพระเจ้าไหม กลับมาหาพระเจ้า สงบและอธิษฐานปล้ำสู้กับพระเจ้าว่าใช่ไหม จนกระทั่งวันหนึ่ง อธิษฐานแล้วมีการปลดปล่อย เขามีโอกาสมาดูรายการ Blessing House at WOW Action ซึ่งพระเจ้าให้เราทำเพื่อผู้ที่เป็นคริสเตียนหลงหาย ผู้ที่เจ็บปวด ผู้ที่บาดเจ็บสาหัสทางด้านฝ่ายวิญญาณ และเรามีโอกาสได้คุยกัน ได้อธิษฐานปลดปล่อย พระเจ้าเผยพยากรณ์และเยี่ยมเยียนพี่น้องหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ ครอบครัวพลิกฟื้น ตอนนี้เข้ามาหลายครอบครัวแล้ว มีการพลิกฟื้น และพี่น้องอื่น ๆ ที่อยู่ในประเทศไทยด้วยเช่นกัน หลายคนมีการพลิกฟื้น มีโอกาสร่วมทีมกันทำพันธกิจนี้ คุณผู้ชมคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เราทำที่มาของ Blessing House at WOW Action ไปถึง Blessing Hill เรานำคนของครอบครัวกลับสู่ครอบครัว เพื่อครอบครัวเข้มแข็งแล้วเขาทั้งหลายจะเข้าสู่คริสตจักรที่เขาอยู่ พี่น้องทั้งหลาย โดยเฉพาะพี่น้องที่สิงคโปร์ก็เข้าสู่คริสตจักรท้องถิ่นที่นั่น คริสตจักรที่สามารถเลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณได้ ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้า คุณผู้ชมคะรายการ Blessing House at WOW Action ขอเป็นกำลังใจหากคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งที่เจ็บปวดฝ่ายวิญญาณต้องการพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณต้องการผู้เลี้ยงฝ่ายวิญญาณต้องการทีมผู้รับใช้ที่เคยมีประสบการณ์เหมือนกันและคนเหล่านั้นจะเป็นพยานให้กับคุณผู้ชมเพื่อเขาทั้งหลายจะพลิกฟื้นช่วยกันอธิษฐานพลิกฟื้นจิตวิญญาณคุณผู้ชมและพระเจ้าจะทรงตอบวันนี้อยากหนุนใจคุณผู้ชมคุณผู้ชมมีมิตรสหายที่แท้จริงไหมคะบางที เหตุการณ์ต่างๆกว่าจะมาเป็น Blessing House เราเจอมิตรสหายเราเจอเพื่อนผู้รับใช้รุ่งฟ้าเจอหัวหน้ารุ่งฟ้าเจอทีมผู้รับใช้รุ่งฟ้าเจอผู้รับใช้เอกผู้รับใช้รองรุ่งฟ้าเจอสมาชิกรุ่งฟ้าเจอหลายๆอย่างแต่คนเหล่านั้นสร้างจนรุ่งฟ้าเป็นรุ่งฟ้าทุกวันนี้พระเจ้าสร้างเราผ่านคนเหล่านั้นผ่านผู้รับใช้เหล่านั้นผ่านผู้ร่วมงานผ่านทีมงานในอดีตจนถึงเราเป็นเราในวันนี้ขอบพระคุณพระเจ้าที่สร้างรุ่งฟ้าจึงมีโอกาสทำงานตรงนี้แล้วมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ๆมิตรสหายใหม่ๆพระวจนะของพระเจ้าวันนี้จึงเป็นเรื่องของมิตรสหายมีบทเพลงหนึ่งที่เราร้องและร้องเป็นประจำเพลงที่บอกพระเยซูเป็นมิตรสหายของเราพระเยซูเป็นเพื่อนของเรามีสหายเลิศคือพระเยซูหลายคนร้องได้บางทีเราหามนุษย์หาคนที่จะเป็นเพื่อนกับเราคนที่เราจะคุยได้ทุกเรื่องหาไม่เจอบางทีเราเจอแต่เจอได้คุยได้บางเรื่องพอจะคุยเรื่องสำคัญเขาก็เลยไม่รับรู้เลยไม่รับแล้วก็ไม่รู้จึงกลายเป็นไม่รับรู้แต่เขาจะมีโอกาสคุยเรื่องของเขาให้เราฟังคุณผู้ชมเจอแบบนี้ไหมคะถ้าคุณผู้ชมเจอแบบนี้อธิษฐานใหม่ค่ะขอพระเจ้าประทานมิตรสหายขอพระเจ้าประทานเพื่อนที่เป็นมนุษย์จะเป็นเพื่อนผู้รับใช้เป็นเพื่อนทีมงานเดียวกันหรือจะเป็นผู้รับใช้ที่จะหนุนใจเราให้คุยกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณ
แก่ น่าจะเหมือนที่เขาคิดพอ ที่เปิ้นอู้มาคือเหมือนเช่นที่ก็คือเขาที่เขาพบมันเหมือนที่เขา คิดเนาะ อย่างที่ฟังเขา เทศมาคือทุกอย่างมันสอดคล้องกันแต่ละตอนแต่ละท่อนแต่ละบทชีวิตจริงเนี่ย
เรื่องเนื้อหนังเรื่องครอบครัว เรื่องความทุกข์ใจของคุณผู้ชม
มันสอดคล้องกันหมดพอฟังปุ๊บมันเข้าใจง่ายนะครับมันเหมือนเลยชีวิตจริงผ่านมา
อธิษฐานกับพระเจ้าค่ะถ้าเรายังไม่เจอเพื่อนที่แท้จริงเราเจอแต่เพื่อนหลอก คุณผู้ชมคะบางคนเจอเพื่อนกินเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากใช่ไหมคะเวลาเราลำบากเราขอเพื่อนตายหน่อยเขาหนีหมดเลยแต่พอไม่มีเงินก็มาหาเราเคยเจอไหมคะถ้าเราเจอแบบนั้นเราขอพระเจ้าไหมคะขอเป็นเพื่อนที่มาจากพระเจ้าจริงๆที่จะคุยกันได้ทุกเรื่องนอกจากพระเยซูที่เป็นมิตรสหายที่แท้จริงเป็นพระเจ้าของเราเป็นมนุษย์แท้เป็นพระเจ้าแท้ที่จะเข้าใจเราทุกเรื่องและมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเปิดเผยความจริงให้กับเราเราขอเพื่อนที่เป็นมนุษย์จริงๆเพื่อนรุ่นพี่เพื่อนรุ่นน้องหรือจะเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันคุณผู้ชมขอค่ะและพระเจ้าจะให้พระวจนะของพระเจ้านี้จึงขอหนุนใจคุณผู้ชมในพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสุภาษิตนะคะพระวจนะของพระองค์บอกว่ามิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลาและพี่น้องก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยากดังนั้นพระวจนะบอกว่ามิตรสหายก็มีความรักอยู่ทุกเวลา
คือวันนี้พระเจ้านำมาคือพระเจ้าจะให้ทุกคน เป็นมิตร
หาคนนี้ให้เจอ ขอพระเจ้าประทานมิตรแท้ให้กับเรา ขอพระเจ้าประทานคนที่จริงใจให้กับเรา ขอพระเจ้าประทานคนที่จะคุยกันได้ทุกเรื่อง คนที่เป็นคู่อธิษฐานของคุณผู้ชม คนที่เป็นนักอธิษฐานด้วยกัน คนที่เป็นนักประกาศด้วยกัน คนที่เป็นผู้ร่วมงาน คนที่เป็นผู้ร่วมนิมิตกับคุณผู้ชม วันนี้ Blessing House at WOW Action เราขอบคุณพระเจ้าเราเจอมิตรสหายที่แท้จริง เราขอบคุณพระเจ้าเราเจอพระเจ้าสามพระภาคที่ดูแลเราหนุนใจเราช่วยเหลือเรา เราเจอหลาย ๆ คน เราเจอเพื่อนผู้รับใช้อาจารย์ดอนอาจารย์โฟบางคนบอกอาจารย์บางทีไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ เพราะว่ามันเป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนที่เข้ามาใน Blessing House เราหนุนใจคนที่อยู่ใน Blessing House รายการของเราอยากให้คนที่อยู่ใน Blessing House รับพระพร รายการของเราอยากให้คนที่อยู่ใน Blessing Hill เกิดผล ดังนั้นใครที่มีโอกาสเข้ามาและมีโอกาสร่วมรับใช้กับเรา ร่วมนิมิตกับเรา ท่านทั้งหลายเป็นมิตรสหายของเรา ท่านทั้งหลายร่วมภารกิจและรับนิมิตร่วมกัน รับพระพรร่วมกัน เราอธิษฐานเผื่อคนที่อยู่ในงานของเรา เพื่องานของเรานั้นจะเกิดผลและเพื่อพี่น้องที่มีส่วนในงานของเราจะรับพระพรอย่างร้อยเท่าเลยค่ะ ให้เต็มร้อยเท่าเลย ไม่ให้อภพรที่เขาจะต้องได้รับนั้นไปให้คนอื่น ดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในงาน เพราะเราทำงานนี้เราทำเพื่อการประกาศนำวิญญาณใหม่ให้กับพระเจ้า คนเหล่านี้จะรับพระพรอย่างเต็มขนาด แต่วิญญาณของคนที่ล่อนเล่พเนจรคริสเตียนย้ายโบสถ์คริสเตียนย้ายที่คริสเตียนพลัดถิ่น คนเหล่านี้ต้องไปหาของตัวเองให้เจอ แต่ใครที่เจอแล้วมาอยู่กับเรา เขาจะรับการช่วยกู้ แล้วเขาจะเป็นมิตรสหายของเรา เขาจะเป็นเพื่อนของเรา เราจะเป็นเพื่อนของเขา เขามีปัญหา 24 ชั่วโมงเขาโทรหารุ่งฟ้าได้ มีการอธิษฐานปลดปล่อยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ทำคือขับผีตอนกลางคืนเราจะไม่ทำ เพราะกลางคืนเป็นเวลาของเขาไม่ใช่เวลาของเรา เราจะทำในเวลากลางวัน และบางวันเราไม่ต้องขับผี เราอธิษฐานให้เขารักพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ผีมันไปเอง มีคนหลายคนมีความลำบากยากจน ขัดสนมากในเงินนะหาเงิน ตอนนี้เราปลดปล่อยให้เขา ไม่ใช่แค่มีพอใช้พอกิน แต่ให้มีเหลือเฟือเหลือใช้และเป็นพร ขอบคุณพระเจ้า บางคน2 เดือนที่ผ่านมามีชีวิตที่ดีขึ้น บางคน1 ปีมีชีวิตที่ดีขึ้น double เลยค่ะ บางคนมีเงินเดือน 50,000 ตอนนี้แสนกว่าแล้ว แล้วขอบคุณพระเจ้า บางคนมีเงินเดือน 3,000 4,000 ในสมัยนั้นยากจนมาก แต่ตอนนี้มี double หลักหมื่นขึ้น ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าว่าพี่น้องได้รับการอวยพร พระเจ้าให้ท่านเป็นมิตรสหายของเรา ดังนั้นความจริงใจที่เราจะปลดปล่อยฝ่ายวิญญาณให้กับเพื่อนของเรา ให้กับผู้ร่วมนิมิตของ Blessing House at WOW Action สู่ Blessing Hill ต้องมีร้อยเท่าพันทวี มีอย่างมากมาย เปิดเผยให้ได้ทุกเรื่อง เรื่องครอบครัวของอาจารย์รุ่งก็เล่าให้สู่กันฟัง ท่านทั้งหลายก็เล่าสู่รุ่งฟังว่าท่านมีปัญหาอะไร ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันถึงขั้นนั้นแล้วค่ะ เราขอบคุณพระเจ้า แล้วที่สำคัญเราไม่ต้องการมีเพื่อนที่ปากโป้งเล่านินทาคนนั้นนินทาคนนี้ แล้วก็เอาคนนี้ไปใส่คนนั้นเอาเรื่องของเราไปเล่าให้คนอื่นฟังเรื่องจริงบ้างเท็จบ้าง ตอนนี้นะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไรเขาจะโทรหาส่วนตัวเลยค่ะอยากรู้เรื่องลุงฟ้าจะโทรหาลุงฟ้าส่วนตัว จะไม่ไปฟังเรื่องลุงฟ้าจากปากของคนที่อยู่ในทีมงาน เพราะว่าทุกคนเรารู้กันว่า เราไม่ชอบคนนินทา เราไม่ชอบคนไม่จริงใจ เราไม่ต้องการเพื่อนแบบนั้น แต่ถ้าเพื่อนแบบนั้นเข้ามาเราจะอธิษฐานให้เขาเปลี่ยนแปลง ถ้าเขาเปลี่ยนได้เขาอยู่กับเรา แต่ถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้ เขาก็ไปหาที่อื่น เขาก็ต้องไปหาคริสตจักรหาที่ที่จะอยู่ได้ ดังนั้นคุณผู้ชมคะพระวจนะบอกว่าบุคคลผู้ให้อภัยการทรยศก็มุ่งจะสร้างมิตรภาพ แต่คนปากโป้งจะทำลายความเป็นมิตร ดังนั้นถ้าเราต้องการเพื่อน เราต้องการเพื่อนที่จริงใจ เหมือนพระเยซูคริสต์ทรงจริงใจ แม้กระทั่งชีวิตของพระองค์พระองค์สละเพื่อเรา เราเป็นเพื่อนของพระองค์ พระองค์ยอมลดตัวเองลงมา เป็นเพื่อนกับมนุษย์ แล้วช่วยเหลือมนุษย์ แล้วยอมให้เรานั้นกลับไปเป็นเพื่อนกับพระองค์ และมีความสัมพันธ์กับพระบิดา โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณผู้ชมคะ เวลานี้คุณมีเพื่อนหรือยัง เพื่อนที่จริงใจของคุณมีกี่คน วันนี้เราหนุนใจคุณผู้ชมนะคะ ถ้าคิดว่า Blessing House at WOW Action เป็นเพื่อนของคุณผู้ชม ติดต่อมาค่ะ โทรไลน์มาก็ได้นะคะ หรือจะโทรเบอร์จริงมาที่รุ่งฟ้าอาสานนท์แต่ต้องขอคนจริง ๆ คนจริงที่จะมาร่วมนิมิตค่ะ คนที่ไม่ร่วมนิมิตไม่ต้องโทรมานะคะ พี่น้องก็อยู่ในคริสตจักรของคุณเอง คนที่จะร่วมงานกับเรา เราขอบคุณพระเจ้า มีพี่น้องของเราหลายประเทศ ตอนนี้เข้ามามีส่วนในงานของพระเจ้า ส่วนแรกคืออธิษฐานสำคัญที่สุดคือการอธิษฐาน เราต้องการนักอธิษฐาน เราไม่ต้องการคนเล่นๆ เราไม่ต้องการนักกิจกรรม ถ้านักกิจกรรมคุณผู้ชมไปที่อื่น แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นนักอธิษฐานและเป็นนักถวาย ถวายเวลาให้กับพระเจ้า เรื่องเงินเราไม่สนใจค่ะ อยู่ที่ว่าพระเจ้าให้ใครส่งมาก็คนนั้นละค่ะ เขารับพระพร คนไหนที่ไม่ใช่ไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่เรียกร้องเงิน เราไม่เรียอะไรค่ะ งานของเรามาจากพระเจ้ามิตรสหายของเราพระเจ้าเตรียมไว้ให้เรากลุ่มหนึ่งแล้ว เราขอบคุณพระเจ้า และเราเชื่อว่าคนใหม่ ๆ จะเข้ามา ถ้าท่านต้องการการปลดปล่อย หาคนที่ไม่จริงใจมาเยอะละ อยากเจอคนจริงใจ มีไหมแถวนี้ มีค่ะ มีที่นี่ Blessing House at WOW Action และทีมงานของเรา ดังนั้นวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเจอคนที่จริงใจ มีพระเจ้าเป็นเพื่อนคุณผู้ชมแล้ว มีพระเจ้าเป็นพระเจ้าของคุณผู้ชมแล้ว ก็มีพวกเราที่จริงใจยอมที่จะเป็นเพื่อนกัน ถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรเข้ามานะคะ 083 773 7878 โทรมาเลยค่ะ ลุงฟ้าอาสานนท์ยินดีเป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมทุกคน ทางทีมงาน Blessing House at WOW Action พร้อมจะเป็นเพื่อนกับคุณผู้ชม เรามีนักอธิษฐาน เรามีทีมอธิษฐาน เราอธิษฐานด้วยกัน ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการการปลดปล่อย อยากเจอโลกฝ่ายวิญญาณอีก step หนึ่งที่ไม่เคยเจอที่ไหน และมีพระพรจริง ๆ และไวมาก พระพรไวมาก ดังนั้นคุณผู้ชมอยากเจอไหมคะ อยากได้ไหมคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจและเป็นนิมิตของคุณผู้ชมด้วย เราโทรศัพท์มาหาลุงฟ้าได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชม ขอคุณผู้ชมนั้นได้รับกำลังจากพระเจ้า เปิดเผยความจริงให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าเพื่อนคุณผู้ชมเป็นใคร ให้เจอคู่อธิษฐาน ให้เจอนักอธิษฐานที่เป็นทีมเดียวกัน ให้เจอนิมิตเดียวกัน ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณผู้ชม จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ